ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับหมวกกันน็อกฟรีนะครับใน map ที่มีชื่อว่า Moto Island นะครับ ก็วิธีการรับก็คือ เรานั้นจะต้องเก็บเหรียญให้ได้ 100 เหรียญนะครับใน map นี้เนาะก็เหรียญมันจะเป็นรูปฟันเฟืองสีเหลืองๆออกทองๆเนาะวิธีการรับก็คือให้ทุกคนกดตรงปุ่มด้านล่างนะครับ ที่เป็นปุ่มมอเตอร์ไซค์แล้วให้เราเลือกมอเตอร์ไซค์นะกดเลือกแล้วเรากดปุ่มสีเขียวอันที่2เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยก็จะ spawn ตัวมอเตอร์ไซค์มานะครับ ให้เราทำการกด E ครับ ก็เมื่อเรากด E แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับ เดินไปเก็บตัวคล้ายๆโดนัทนะครับ เป็นฟันเฟืองสีเหลืองๆนะครับ เก็บให้ได้ 100 เหรียญเลยนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บได้ 100 เหรียญไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ของฟรีมาแล้วนะครับ วิธีการรับของฟรีที่เป็นหมวกกันน็อกใน map Moto Island ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อจริงด้วยสำหรับนี้ลาเป็นเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ